สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมารีวิวบ้านไทยกันนะคะทุกคน อยู่ที่ฟาร์มนะ ถ้าทุกคนอยากจะได้ ID เดี๋ยวเขาจะปักไว้ที่ คอมเมนต์นะคะ เผื่อมีคนแบบอยากได้เนาะ งั้นเราไปกันเลยนะครับทุกคน นี่ขึ้นรถนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ ขับไม่ค่อยเก่งครับทุกคน ใดๆคือทุลักทุเลมาก ขับต่อไปกันครับทุกคน บ้านมันอยู่แถวแถวฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดไปนะครับทุกคน ก็ขับรถมาถึงกันแล้วนะทุกคน คือเขาอาจจะแบบ ตัดออกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทุกคน ถ้าทุกคนไม่พอใจเขาก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ทุกคนนี่คือแบบบ้านมันอยู่ที่ฟาร์มนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าที่ฟาร์มน่าจะ เหมาะสุดๆแล้วเนาะ โอเคนะครับ มี3หลังด้วยกันนะครับทุกคน ก็จะเป็นหลังใหญ่หลังปานกลางแล้วก็ หลังเล็กนะครับ อันนี้คือหลังใหญ่นะทุกคน อันนั้นก็คือหลังที่แบบอยู่ปานกลางอะไรอย่างนี้เนาะ อยู่แบบ2คนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนอกบ้านนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลังเล็กนะครับ ขออนุญาตรีวิวบ้านหลังใหญ่เป็นแบบ บ้านหลังแรกแล้วกันเนาะ บ้านนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แบบ กินข้าวก็แบบกินข้าวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะมีที่นั่งดูทีวีเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะคะ ทุกคน สังเกตเห็นอะไรไหม อันนี้คือกระติบข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนที่มันมีควันก็คือมันแบบร้อนๆอะไรอย่างงี้เนาะ งั้นเราเข้าไปดูห้องครัวกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ห้องครัวก็จะเป็นเหมือนแบบมีเตาแก๊สอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ชั้นวางของ ชั้นทำกับข้าวอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีหมู มีผัก มีเขียง แล้วก็มีผลไม้นะครับ แล้วก็มีหม้อต้ม นะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบโอ้ย มีเป็นกระด้งนะครับ เหมือนที่แบบ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีซอสนะคะ แล้วก็จะมีที่วางจานเนาะ ไปนะคะผมก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำบนบ้านนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบที่ตักอันนี้อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นถังใส่น้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชักโครกนะคะแล้วก็จะเหมือนเป็นต้นมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนใบมะกรูดหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยให้ห้องน้ำหอมอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน หรือเปล่าไม่รู้นะแล้วนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็จะมีคอม แล้วก็จะเป็นเตียงนอนแบบมัน เหมือนเป็นแบบเตียงนอนที่มันเป็นแบบมันไม่ใช่เตียงนอนกับพื้นนะทุกคนเรียกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าไม่ชอบก็ขอโทษจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงนั่งสูดอากาศแบบว่าดูวิวธรรมชาติข้างนอกนะคะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบ้านหลังที่สองเนาะทุกคนเหมือนเป็นบ้านที่แบบ สมมุติว่าเป็นบ้านคุณตาคุณยายที่อยากแยกออกมาอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างนี้นะคะตรงนั้นก็จะเป็น ผ้าขาวนะคะทุกคนเหมือนเป็นแบบ แล้วก็จะมีกระติบข้าวเหนียวนะคะมีเป็นแกงเนาะแล้วก็จะเป็นนั่งที่แคร่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซฟาไว้นั่งดูทีวีนะคะแล้วก็ทีวีอันนี้ก็คือเป็นที่นอนนะคะแล้วก็มี หมอนข้างนะคะทุกคนแล้วก็มีกระจกเนาะ ตรงนี้นะครับก็คือตรง ที่ไว้สวดมนต์นั่นเองนะครับทุกคนเมื่อแบบอยากสวดมนต์ก็แบบ มานั่งสวดมนต์สองคนอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน นี่นะครับเรือนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน มีใต้ถุนบ้านด้วยนะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใกล้ๆเรือนนะคะเผื่อแบบ อะไรยังไงก็แบบมาเข้าห้องน้ำห้องนี้เนาะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็น เรือนหลังเล็กๆนะครับทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นคุณน้าที่แบบ เขาแบบมาอยู่ชั่วคราวอะไรอย่างนี้เนาะทุกคนแบบ เพื่อนมาอยู่นะมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เข้าไปในบ้านกันเลยเนาะ บ้านก็จะแคบนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นทีวีนะคะแล้วก็มีครัวแล้วก็มีที่นั่งเล่นแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำเล็กๆนะคะทุกคน นี่แบบนี้นะแล้วก็จะเป็นหน้าต่างนะคะไว้ดูวิวได้เลยเนาะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นอนอันนี้คือนอนกับพื้นนะคะทุกคนนอนฟูก ใช่ครับผม นี่นะครับบ้านก็จะแบบเป็นอย่างนี้เนาะทุกคน ก็จบคลิปสำหรับวันนี้แล้วนะคะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน แบบไม่ดราม่านะคือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงคือเขาก็สร้างตามที่เขารู้จริงๆนะคะถ้ามีอะไรที่ ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ